ทุกคนสัปดาห์นี้จัดปลาทองหัวสิง วุ้นเยอะๆแน่นๆมาให้รับชมกันครับ สวยๆวุ้นแน่นๆแบบนี้ทุกคนจ๋า จับให้ดูดีกว่าเนี่ยหัวใหญ่ไหม หัวใหญ่มากทุกคนดูสิแล้วดูเขี้ยวสิ ดู body โอ้โหน่ารักมากแต่ละตัวดูสิ เนี่ยทุกคน แป้นแลนปุ๊กลุกสวยขนาดนี้ทุกคน น่ารักมากๆดูสิ โอ้โหหน้าตาแต่ละตัวสุดติ่งกระดิ่งแมว body สวยและเกล็ดเงาเป็นประกายโอ้โหน่ารักมาก นี่ น่ารักมากๆเลยทุกคนจ๋าดู โอ้โหแต่ละตัวสุดๆตัวนี้ผมตั้งชื่อให้ว่าเจ้าเจ้าขุนช้างดูหัวของมันสิเขี้ยวมีสองสีหัวด้านบนสีขาวดูเหมือนหัวล้านแต่สวยมากเลยนะ top view นี่น่ารักมากๆเลยเป็นสามตอนทุกคนและ body สวยโอ้โหคุณภาพปลาน่ารักน่าเลี้ยงแบบนี้สามารถเลี้ยงได้ทั้ง top view และ side view ทุกคนจ๋านาทีนี้ อยากได้ปลาต้องแวะมาที่นี่เลยครับ Perfect Koi Farm อยู่ในซอยเคหะร่มเกล้าเจ็ดสิบแปดเปิดให้บริการตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาและย้ำเลยว่าใครที่อยากได้ปลาทองสวยๆแบบนี้ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศยกหูโทรศัพท์โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง แปด เก้า แปด ห้า เก้า แล้วพบกันนะครับ